ค่ะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะคะจะเป็นการ ตัดสะระแหน่เพื่อนำไปขายนะคะสำหรับคนที่สนใจปลูกสะระแหน่เพื่อสร้างอาชีพให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นการดูแลด้วยนะคะ บอกวิธีการตัดการดูแล รักษาการใส่ปุ๋ย การยืดอายุการทำยังไงเขาถึงจะงามแล้วก็อยู่กับเราได้ตลอดสร้างอาชีพให้เราได้เก็บขายได้ต่อเนื่องนะคะสำหรับคนที่สนใจการปลูกสะระแหน่เพื่อ นำไปขาย ติดตามในคลิปนี้นะคะ พอดีว่า FC ของอิ๋ว ขอเข้ามาค่ะ เนื่องจากว่างวดที่แล้วได้นำเสนอเรื่องสาระ สำคัญของการปลูกสะระแหน่และการดูแลมาให้นะคะ แล้วก็พร้อมกับมีการบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีลูกค้าสั่งเดี๋ยวมีการตัดจริงๆแล้วอิ๋วจะนำเสนออีกที ก็เลยมี FC ขอมานะคะ ถ้าพี่อิ๋วต้องได้ตัดส่งลูกค้าจริงๆ พี่อิ๋วช่วยตัดให้ดูหน่อยนะคะ จะได้แบบทำเป็นแล้วก็ทำไปด้วยกันแล้วทำให้ถูกต้องนะคะ มาดูกันค่ะ พอดีว่าเมื่อเช้านี้อิ๋วไปขายของไปขายผักเนาะแล้วมีลูกค้าสั่ง สะระแหน่มา พรุ่งนี้เอาไปส่งให้หน่อยนะคะ50 บาทค่ะอิ๋วก็เลยมาทำการตัดแล้วก็พอดี ทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูด้วยเลยดีกว่านะคะ อันนี้ตัดไปบ้างแล้วนะคะอิ๋วเอาไปขายกำละ5 บาทนะคะเพื่อนๆจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวอิ๋วจะลงมือตัดให้ดูนะคะ นี่ ได้เยอะนะ อยู่บ้านนอกอ่ะ5 บาทนี่ ประมาณนี้ค่ะเอาหนังยางรัดอุ้ยกลิ่น หอมหวนมาก ก็จะประมาณ เยอะอยู่นี่ เพื่อนๆถ้าได้มาอย่างนี้ถ้าเจอแบบนี้ที่ตลาดเนี่ยซื้อมาเลยนะคะ ถ้าสดๆแบบนี้นะปลูกก็จะติดง่าย อันนี้ถ้าอิ๋วเอาไปขายแล้วขายไม่หมดอิ๋วก็เอามาฝังต่อ โอเค เข้าสู่เรื่องการตัดกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวมันจะค่ำซะก่อน การตัด งวดคลิปครั้งที่แล้วอิ๋วเคยบอกว่า ให้ตัดแบบมืออาชีพก็คือแบบว่า ให้ตัดทั้งช่อเพื่อว่าเขาจะได้อายุยืน เนื่องจากว่า สะระแหน่เนี่ยพอเขาเกิดขึ้นมาเขาจะมีอายุลำต้นของเขา อย่างนี้นะคะ เนี่ย ถ้าเราไม่ตัด เราเด็ดเอาแต่ยอดไปกิน ส่วนพวกนี้ก็จะแก่ทิ้งไปแล้วเขาก็จะตายไปนะคะ แล้ว ไอตัวที่จะขยายพันธุ์ของสะระแหน่น่ะมันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ใต้ดินนะคะ ถ้าตัวนี้คุมไว้อยู่ตลอด ยอดพวกนี้ใหญ่ๆที่เราหวงไว้เนี่ยคุมไว้ตลอด แสงไม่สามารถลอดผ่านลงข้างล่างได้ ตัวเล็กๆข้างล่าง ไม่สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้ เขาก็จะค่อยๆทยอยตายไปในที่สุดนะคะเพื่อนๆอิ๋วเลยแนะนำให้เพื่อนตัด เวลาจะกิน ถ้าเกิดว่าเราปลูกเพื่อกินนะคะ ถึงแม้ว่าใช้ไม่เยอะหรือว่าอะไร นิดๆหน่อยๆเพื่อนๆก็จำเป็นจะต้องตัดทั้งช่อนะคะ เพื่อเปิดโอกาสให้แสงลงไปข้างล่างนะคะ เพราะว่า ตัวข้างล่างเพื่อนๆสังเกตนะคะ เนี่ยเล็กๆพวกเนี้ยนี่นี่นี่ไหมเล็กๆพวกเนี้ย เนี่ยถ้าเขาเจอแสงแล้วเขาก็จะ ได้ปุ๋ยได้น้ำที่พอเหมาะพอเจาะแล้วเขาก็จะงามขึ้นเหมือนต้นแม่เขานะคะ นี่เราตัดออกอย่างนี้เอาพูดด้วยทำด้วยเลยดีกว่า เห็นถนัดไหมเนี่ยมือเดียว นี่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆตัดทั้งช่ออย่างนี้เลย นี่ ตัดขึ้นมาอย่างนี้เลย อันนี้คือ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะไปทำกินเพื่อนๆก็ค่อยไปเด็ดยอดหรือเด็ดใบเด็ดอะไรไปแล้วทีนี้ก็ค่อยเอาก้านไปฝังไปปลูกต่อขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ พอเราออกมาเป็นช่ออย่างนี้นี่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมคะ นี่มันจะมีไหลมีอะไรแทงอยู่เนี่ย แล้วก็จะมีเศษหญ้าต้นหญ้า เศษวัชพืชขึ้นมาเนี่ยเยอะแยะไปหมด เพื่อนๆก็ถือโอกาสถอนออกอย่างนี้เลยนะคะ วิธีการดูแลเขานะ นี่อย่างนี้ สะระแหน่เนี่ยจะไม่เหมือนพืชตัวอื่นนะคะ เง่าเขา ทั้งเง่าทั้งไหลเขาจะอยู่ข้างล่าง เขาจะขยายพันธุ์อยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าเราไม่ถอนหญ้าออกรากหญ้าถึงเยอะๆถ้าเขาแก่ขึ้นกว่านี้เนี่ยเขาจะสานกัน แล้วจะทำให้รากของสะระแหน่สู้กับหญ้าไม่ได้ มันก็จะไม่งามนะคะเพื่อนๆ พยายามถ้าถอนได้ให้ถอนเลยนะคะ ถอนออกตั้งแต่เขาเล็กๆเนี่ยแหละ ถ้าไปรอให้โตแล้วเขาถอนไม่ได้ พอถอนแล้วมันก็จะกระทบกระเทือน เง่าสะระแหน่ของเราที่อยู่ข้างล่างนะคะ เพื่อนๆนี่ทำแบบนี้เลย ตัดเนี่ยเห็นไหม มีแต่ตออย่างนี้เห็นไหมคะ แล้วทีนี้ไอ้เล็กๆพวกเนี้ยพอเขาได้แสงเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเขาจะสาวอยู่ตลอด พอหันไป รดน้ำ ไปไอ้นั่นเรื่อยๆ เดี๋ยวพอหันกลับมาอีกที 4-5 วันนี้ตรงนี้ก็จะพึบขึ้นมา งามเลยค่ะ ก็จะไม่เป็นเถา ถ้าเป็นเถา ถ้าเพื่อนๆปล่อยให้เป็นเถายาวเลื้อยไป ตัวเถาอ่ะเขาหมดอายุเขาก็จะค่อยๆตายไป แล้วไอ้ตัวข้างล่าง โดนเถาข้างบนบังแดด ขึ้นไม่ได้ เขา ก็จะตาย นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเราปลูกสะระแหน่งามๆและทำไมเขาถึงตายง่ายนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้เลย นี่แหละตัดให้ดูอย่างนี้นะเอาอีกช่อนะคะ อันนี้คือของอิ๋วนี่คือดูแล ไม่ให้เถาเขายาวนะคะเพื่อนๆบางบ้านที่แบบว่าปล่อยให้ยาวมากเกินไปเวลาเราดึงมันจะขึ้นเป็นเถาเป็นเครือ แบบนั้นอ่ะ จะตายไวมากๆนี่อย่างนี้นะคะ ตัดเป็นช่ออย่างนี้นะแล้วก็ดู นี่เห็นไหม ขึ้นมาแล้วไอ้ส่วนเนี้ยส่วน ยอดไหนที่เขาไม่โดนแดดเนี่ย เขาก็จะเป็นสภาพอ่อนแอ แล้วก็มีลำต้นขาวๆเห็นไหมคะ เนี่ยอันนี้คือเขาไม่โดนแดด พืชตัวนี้ต้องการแดดนะคะเพื่อนๆต้องมีแดดต้องมีแสงนะคะพอได้แสงแล้วลำต้นจากที่อ่อนแอเขาก็จะแข็งแรง แล้วก็แตกยอดแตกกอออกไปอีกนะคะนี่ ไหมพวกที่สูงๆนี่คือเขาแข็งแรงนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่แหละเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมสะระแหน่ของหนูงามอยู่ดีๆทำไมของหนูตายนะคะเนื่องจากว่าเราหวงเราเด็ดกินแต่ยอด เราเด็ดกินแต่ยอดเขา เราไม่ได้หมั่นตัดเพื่อว่าเราหวงเรากลัวเขาตายนะคะความที่กลัวตายเขาก็เลยตายจริงๆเลยนะคะเนื่องจากว่า ไอ้ตัวที่จะขยายเพิ่ม ยังไงอะ ขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นมาน่ะเขาขึ้นไม่ได้เพราะเขาไม่ได้แดดเห็นไหมคะนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม อีกสัก2 วันนี่ใบใหญ่เบ้อเร่อค่ะ เนี่ยไหลก็จะประมาณอย่างนี้นะคะนี่คือพอเราตัดแล้วเนี่ยเห็นไหมอีตัดตรงนี้ แสงตัวนี้ก็จะลงมาแล้วเขาก็จะขยาย อย่างเงี้ย ขอแค่น้ำไม่ท่วมยังไงก็ไม่ตายนะคะ ส่วนการใส่ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆเจ้าเนี้ยจะพิเศษกว่า พืชตัวอื่นคือ อิ๋วจะไม่แนะนำให้เพื่อนๆพรวนดินนะคะเนื่องจากว่าไหลเขาจะขยายกระจายออกมาเรื่อยๆเห็นไหมคะอย่างเงี้ยถ้าเราไปพรวนดินเหมือนพืชตัวอื่นน่ะมันจะไปโดนยอดโดนไหลเขาแล้วก็รากเขาตื้นๆนะคะจะทำให้เขาตายง่ายๆวิธีที่อิ๋วจะแนะนำก็คือ เพื่อนๆขุดโดยรอบค่ะ ล่อเขาค่ะ อย่างนี้นะคะอย่าไปใกล้ลำต้นนะ พวกที่อยู่ข้างในนี่ก็คือพอเราตัดออกเป็นช่อๆไปแล้วเป็นช่อๆเป็นยอดใหญ่ๆไปแล้วให้เหลือแค่สังเคราะห์แสง 2-3 ยอดก็พอแล้วเดี๋ยวไหลเขาก็จะแทงออกมาเรื่อยๆนะคะ แค่นั้นเองพวกที่อยู่ข้างในแต่ถ้าพวกอยู่ข้างนอกเราอยากจะให้เขากระจายออกเรื่อยๆเพื่อนๆก็ ใช้ พรวนดินขยาย แต่ว่าอย่าไปใกล้ลำต้นนะคะ ขยายอยู่รอบๆนอกเขาอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆนี่ทำให้ข้างนอกร่วนซุยอย่างนี้แล้วเพื่อนก็เอาปุ๋ยเนี่ยเห็นไหมอิ๋วเพิ่งโรยไป เอาขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่อะไรของเพื่อนๆมีขี้ไหนใส่ได้หมดเลยนะคะ เอาเป็นตัวล่อโรยรอบๆข้างนอก แล้วตัวไหลที่อยู่ข้างในพวกนี้เขาจะเลื้อยออกมาเอง แล้วก็ขยายขยายขยายออกไปเรื่อยๆ นึกภาพออกเนาะ นี่ประมาณนี้ ห้ามนะคะ ห้ามเข้าไปพรวนข้างในอย่างนี้นะคะ เพราะว่าไหลเขาจะฝังอยู่ใต้ดินมั่งลอยอยู่ในดินมั่งอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเต็มเลย ซึ่งจะเป็นการทำร้ายเขาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ เท่านี้กำลังเจริญเติบโตไหลกำลังกระจายตัวรอบ ต้นเขาไปหมดนะคะ นี่เพื่อนใช้ล่อเอานะคะ นี่ ถ้าตรงไหนที่ดินไม่ดีเพื่อนๆก็ใช้ดินจากที่อื่นมาโรยล่อเขาเอา เพราะว่ารากเขาไม่ได้หยั่งลึกนะคะเขาหากินบนผิวดิน เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสถ้าข้างล่างดินมันจะไม่ดี เพื่อนๆก็แค่เอาดินที่ดีๆอ่ะมาโรยข้างบนแล้วก็ตามด้วยปุ๋ยคอก แค่นั้นก็จะงามแล้วก็อยู่กับเราได้อายุยืนๆนะคะ อย่าลืม ตัดให้ข้างล่างได้มีโอกาสได้หายใจ ให้ได้รับแสงนะคะ เพราะพืชตัวนี้ยิ่งได้แสงมากเขาก็จะยิ่งแข็งแรงนะคะถ้าสังเกตว่าลำต้นของสะระแหน่อ่อนปวกเปียกหรือเป็นสีขาวๆเพื่อนๆให้เพื่อนๆรู้เลยว่าแสงไม่พอเพื่อนๆต้องจัดการเรื่องแสงถ้าปลูกในกระถางเพื่อนๆก็ต้องย้ายกระถางนะคะ ถ้าปลูกลงดินเพื่อนๆก็ต้องดูว่าข้างบนมีอะไรบังไหมนะคะ แต่ช่วงนี้อิ๋วต้องให้บังนิดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่หน้าแล้งนะคะ แต่ถ้าหน้าฝนหรือหน้าหนาวข้างบนต้องโปร่งๆเข้าไว้นะคะ นี่อันนี้เป็นซุ้มอิ๋วกำลังทำเดี๋ยวงวดหน้าอิ๋วจะนำเสนอเรื่องการทำซุ้มนะคะ พอดีว่าบวบงูอิ๋วกำลังงามเลย เดี๋ยวช่วงนี้เอาเป็นสะระแหน่ก่อนเพราะว่าอิ๋วต้องตัดไปส่งลูกค้านะคะสำหรับการดูแลก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวนะคะ ควายน้อยมันเข้าสวนอ๋อลืมนำเสนอเรื่องปุ๋ยขี้ไก่นิดนึงนะคะเพื่อนๆปุ๋ยขี้ไก่นี่อิ๋วเจอกับตัวเองนะคะขี้ไก่ถ้าเป็นขี้ไก่ที่เราเลี้ยงในคอก เราเลี้ยงในคอกของเราเองน่ะไม่มีปัญหาเพื่อนๆใส่ได้เท่าที่มีเลยอยากใส่ได้เยอะแค่ไหนก็ใส่เข้าไปเลยไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นขี้ไก่แกบที่เราซื้อเขามาที่เขาขายที่มันกลิ่นฉุนจัดๆอ่ะเพื่อนๆเอาโรยยัง3 วัน 7 วันอยู่ยังไงก็ยังเหม็นอยู่แหละประมาณนั้นอ่ะที่เขาเป็นขี้ไก่จากฟาร์มอ่ะ เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าในฟาร์มอ่ะเขา เขาจะมีใส่อะไรอะ สารอะไรที่เป็นตัว เป็นอะไรอะเป็นโซดาไฟหรืออะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับล้างคอกไก่คอกอะไรเขาน่ะมันจะมีปนมาแล้วมันจะมีคุณภาพแบบว่าแรงแรงมากๆมันจะทำให้ใบ สะระแหน่เราไหม้ได้แล้วเผลอๆก็ไหม้ลงไปถึงลำต้นเลยนะคะวิธีการเอาใส่ ถ้าไม่อยากให้มีปัญหาทำเหมือนอิ๋วเมื่อกี้นะคะก็คือใส่ รอบๆนอก ใส่รอบๆนอกแล้วก็ พรวนดินรอบๆนอกโรยรอบๆนอกนะคะห้ามเอาไปใส่ข้างในนะคะสำหรับขี้ไก่แกบนะที่กินฉุนๆที่ซื้อตามโรงงานนะคะถ้าเกิดเป็นขี้ไก่ในคอกเราเองเราไม่ได้ใส่โซดาไฟไม่ได้มีอะไรแปลกปลอมนะคะเพื่อนๆโรยได้เลยนะคะโรยได้เลยแล้วก็รดน้ำตามให้ชุ่มจะไม่มีปัญหาจะยิ่งงามนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นขี้ไก่แก่เพื่อนๆระวังนิดนึงแต่ถ้าเป็นช่องว่าง แต่ก็ไม่ควรนะเพราะอิ๋วเคยแล้วนะคะคือเขาจะตายเป็นหย่อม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 ไปเลยนะคะไม่ได้ตายแต่เฉพาะใบนะเพื่อนๆตายลงไปถึงเง่าเขาเลยนะคะคือเสียหายไปเลยนะคะความที่อิ๋วมักง่ายอิ๋วเคยลองแล้วนะคะได้มาแล้วก็ หวาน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 ไปคือใบเสียหมดเลยเพื่อนๆจำไว้เลยนะคะสำหรับขี้ไก่ซื้อจากฟาร์มนะคะแต่ถ้าเป็นขี้ไก่เลี้ยงคอกเราเองไม่มีปัญหาเพื่อนๆใส่ได้เลยนะคะ โอเคแต่ว่าถ้าเป็นขี้หมูขี้ วัวขี้ควายขี้แพะ ขี้อะไรก็แล้วแต่ ไม่มีปัญหาเพื่อนๆใส่ได้เลยนะคะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่ลงไปในเง่าก็ พยายามอย่าให้เขาค้างที่ใบนะคะสะบัดสะบัดสะบัดลงดีๆหรือไม่ก็ฉีดน้ำลงให้ล้างใบทำความสะอาดใบเขาด้วยนะคะ มันจะไม่ไหม้ใบจะไม่มีปัญหานะคะแต่ว่า พยายามโรยรอบนอกเพื่อล่อให้ไหลเขาออกมาให้เขาขยายตัวเท่านั้นเองสำหรับวิธีการดูแลสะระแหน่นะคะ เนี่ยถ้าเพื่อนๆตัด อันนี้เห็นไหมยอดเดี๋ยวให้ดูชัดๆยอดนี่คือเรา เดี๋ยวตัดสักหน่อยอีกทีสิ นี่ ก็เราตัดออกมามันจะสั้นๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่มันจะหลงเหลงไม่สวยงามเดี๋ยวพอสัก 4-5 วันผ่านไปเดี๋ยวเพื่อนๆมาดู อันนี้คือแปลงที่อยู่ตัดแล้วนะคะ พอ 4-5 วันผ่านไปมันจะเป็นแบบนี้ ขึ้นมาเสมอกันแบบนี้แล้วก็งามแบบนี้นะคะนี่เห็นไหมไอ้ที่ชิโดชิเดเมื่อกี้ไม่มีละ เดี๋ยวรอให้เขายาวขึ้นกว่านี้เดี๋ยวอิ๋วก็จะตัดแปลงนี้นะคะนี่เห็นไหมก็คือสะระแหน่ของอิ๋วเป็นสาวอยู่เสมอเห็นไหมคะ นี่ยอดเท่าๆกัน นี่สำหรับเรื่องสะระแหน่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ โอเคหวังคิดว่าคงจะครอบคลุม และเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสงสัยยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะคะ สำหรับใครที่อยากสร้างอาชีพด้วยสะระแหน่ค่ะ พืชที่ลงทุนแค่ครั้งเดียว แล้วก็เก็บกินเก็บขายได้ยาวๆนะคะ น่าสนใจมาก พืชตัวนี้ไม่ต้องลงทุนเยอะเลยทำแบบอิ๋วเนี่ย คอมเมนต์เข้ามาคุยกันถามไถ่ได้ หรือต้องการให้อิ๋ว present เรื่องอะไร หรือให้เจาะจงยังไง ก็บอกมาได้เลยนะคะ ยินดี แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยพร้อมกัน ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวอิ๋วต้องไปกำสะระแหน่ส่งลูกค้าแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ